มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน โอนแล้ววันนี้ใครได้บ้างเช็คด่วน ประกันสังคมโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนม สามสิบสาม แล้ว เงินเยียวยาเข้าพร้อมเพย์เริ่มวันนี้ สี่ สิงหาคม ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ประกันตนม สามสิบสาม ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบ จังหวัดแรก ใน เก้า กิจการ ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี นราธิวาส ยะลา สงขลา โดยผู้ประกันตนม สามสิบสาม รับเงินเยียวยา สอง กลุ่ม คือ เงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาท และเงินชดเชยเพิ่มเติมอีก สองพันห้าร้อย บาทต่อคน ที่จะได้รับตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา จะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ นายจ้างม สามสิบสาม รับเงินเยียวยาตามจำนวนลูกจ้าง หัวละ สามพัน บาท สูงสุด สองร้อย คน ภายในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา จะได้รับวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ขณะที่วันนี้ที่ประชุมครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยา ผู้ประกอบการและลูกจ้างที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัด โดยแบ่งเป็น สิบสาม จังหวัดเดิม ที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมเป็น สอง เดือน คือเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม และ สิบหก จังหวัดใหม่ที่จะได้รับเงินเยียวยาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนครับ สำหรับพื้นที่ สิบสาม จังหวัดเดิมได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ